สำหรับเรื่องของบุคคลตัวอย่างวันนี้ แต่ความจริงเดิมทีเดียวผมตั้งใจไว้ว่า จะขอจบเรื่องการตายไปสักทีหนึ่ง แต่แต่ว่าก็มาคิดดูแล้วถ้าไปจบเป็นแค่ตอนที่ห้า ท่านทั้งหลายก็เลยก็จะไม่เข้าใจ ว่าความประสงค์ในการเล่าเรื่องการตายนี่มีประโยชน์อะไรบ้าง ความจริงความประสงค์ในการเล่าเรื่องที่ผมตายมาแล้วถึงห้าตอน ความประสงค์ก็มีอยู่ว่าเพื่อจะให้ท่านได้รับการศึกษา ว่าการตายนี่มันตายกันได้จริงๆแล้วก็สำหรับเรื่องการตาย เราก็สามารถที่จะระงับทุกขเวทนาได้ ด้วยอำนาจของสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ตอนนี้เป็นผลอันหนึ่งที่มีความต้องการในขั้นสุดท้าย แต่ถ้าว่าในระยะต้นที่มีความมุ่งหมาย ก็เพื่อจะแนะนำบรรดาท่านทั้งหลายให้รับทราบ ว่าการเจริญพระกรรมฐานแม้แต่เพียงตอนต้น คือว่าในตอนต้นนั้นผมเป็นเด็ก เป็นเด็กเล็กแล้วก็พระบรรดาท่านแม่ก็สอนได้เพียงคำว่าพุทโธ คำว่าพุทโธนี้ดูเหมือนว่าบรรดาท่านที่นักปฏิบัติทั้งหลาย บางสายจะมีความรู้สึก ว่าต่ำเกินไป เพราะผมเคยได้ยิน บางท่านบอกว่าเวลานี้ผมปฏิบัติเลยพุทโธไปแล้ว สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเหตุหนักใจอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าช่างท่านเถอะมันเป็นเรื่องของอารมณ์แต่ละท่านแต่ละบุคคล ฉะนั้นในตอนเด็กที่มามันได้มันท่านแม่ของผมสอนให้คำใช้คำภาวนาว่าพุทโธ ตอนนั้นก็ไม่ได้มีความรู้สึก ว่าคำภาวนาว่าพุทโธนี้จะดีจะวิเศษอย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบ ทราบแต่เพียงว่าท่านแม่ต้องการให้ภาวนาอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าขัดคำสั่งนั่นก็หมายความว่าจะต้องโดนไม่เร็ว ฉะนั้นคำภาวนาตอนนั้นจึงชื่อว่าเป็นภาวนากันไม่เร็วมากกว่า จิตที่จะประกอบไปด้วยศรัทธาอย่างที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติกันเวลานี้ยังไม่มี แล้วต่อมาในสมัยเมื่อเวลาใกล้จะตายครั้งที่หนึ่ง ตอนนี้ร่างกายเต็มไปด้วยทุกขเวทนาอย่างสาหัส เราตอนนี้ท่านทั้งหลายผมต้องการสรุป จะให้ท่านหลายท่านทั้งหลายมีความเข้าใจว่าอริยสัจที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังเวลาใกล้จะตายทุกขเวทนามันหนักอันนี้ผมไม่แปลว่าความตายเป็นทุกข์ ถ้ามันตายไปเสียจริงๆมันก็จะสุขจะทุกข์เราก็ไม่รู้ นี่ก่อนจะตายนี่มันทุกข์หนักทุกขเวทนาเบียดเบียนอย่างหนัก แม้แต่ผ้านุ่งก็ไม่สามารถจะขมวดได้ เข็มขัดก็รัดไม่ได้ต้องผ้าวางไว้เฉยๆนี่เป็นอันว่าขันธ์ห้านี่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ มันเป็นทุกข์จริงๆนี่ทุกเวลานั้นทั้งปวดทั้งเสียดทั้งอืด ท่านลองนึกหลับตาดูก็แล้วกันนึกดู ว่าการปวดอาการเสียดอาการอืดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ และปวดจนกระทั่งแม้แต่ผิวหนัง ผนังท้องไม่สามารถจะขมวดผ้านุ่งได้ไม่สามารถจะรัดเข็มขัดเบาๆได้ ต้องเอาว่าผ้าวางแปะไว้เฉยๆเป็นการป้องกันความอาย และในระหว่างนี้เองท่านแม่ของผม ก็นำเอาพระพุทธรูปองค์ที่ผมรักที่สุด คือเป็นพระ ทองคำ พระทองคำนี่ผมรักมากแต่ความจริงจะเป็นทองคำล้วนหรือเป็นสีทองคำก็ใช้ได้เพราะต้องการแต่ว่าพระองค์นั้นเป็นพระทองคำเป็นทองคำแท้ เอามาตั้งไว้ความสวยงามของพระเป็นเครื่องจับใจ แล้วท่านแม่ก็บอกแต่เพียงว่า ลูกจงภาวนาไว้ คำว่าพุทโธให้ภาวนาไว้เมื่อภาวนาแล้วพระจะสามารถ ทำให้ลูกหายจากทุกขเวทนาคือหายจากอาการปวดท้องได้ เมื่ออาศัยความเชื่อตอนนี้ความจริงศรัทธานี่มีประโยชน์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอน ให้เป็นผู้มีศรัทธา ผมก็ภาวนาตั้งใจภาวนาแบบจริงจัง แต่ว่าไม่ได้ภาวนาเพื่อจะเข้าฌาน ตั้งใจภาวนาให้มันหายเจ็บหายปวด ตอนนี้เอง ขณะเพราะอาศัยจิตตั้งใจจิตตั้งเขาไว้แล้วว่าต้องการจะหายเจ็บหายปวดคิดว่าพระนี่จะช่วยให้หายเจ็บหายปวดได้ และหายจากทุกขเวทนาได้มันเป็นผลพลอยได้สำหรับท่านผู้ฉลาดที่มีการสอนแบบนั้น แต่ว่าท่านสอนบอกว่าจะให้ไปสวรรค์ปณิพานมันเสร็จไม่มีทางเพราะเด็กไม่มีความเข้าใจ เมื่อภาวนาไปภาวนาไปไอ้การปวดก็คลายตัวไปทีละน้อยละน้อย จนกระทั่งอาการปวดหายไป ความจริงมันไม่ได้หายตอนนั้นจิตเป็นสมาธิ นี่ผมอยากจะแนะนำท่านในจุดนี้ว่าร่างกายมันเป็นทุกข์จริงๆในอริยสัจ เมื่อท่านฟังไปแล้วจงเอาใจเข้าไปจับไว้ในจุดนี้ด้วยว่าไอ้การเกิดของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสุข ยามที่มีชีวิตอยู่ทรงชีวิตอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์เพราะความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ทุกข์จากความปรารถนาไม่สมหวัง ทุกข์จากกิจการงานที่เราจะต้องทำมันทุกข์ไปทุกอย่างและก็ยังแถมทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดให้มันรู้เรื่องได้ด้วยว่าจงจะเจ็บเลยจะปวดเลยนี่มันไม่เคยยอม เป็นอันว่ามันมีทุกข์จริงขอให้จำไว้ด้วย แต่ว่าทุกตอนนี้ถ้าเราสามารถจะจะเจริญสมาธิจิต เอากันแบบจริงจังอย่างสมัยผมเป็นเด็ก ผมไม่ได้อวดท่านนะ เล่าให้ฟังถึงว่าผลไม่เข้ามาถึง มันนึกไม่ถึงเลยว่าการเจ็บปวดมันจะหายไปได้ในเมื่อจิตเข้าไปจับอารมณ์พระคือภาพของพระเอาจิตจับเฉพาะที่พระอย่างเดียว โดยตั้งใจว่าขอพระขอหลวงพ่อจงทำให้ร่างกายข้าพเจ้านี่หายจากการเจ็บปวด ได้ใช้คำว่าภาวนาพุทโธสักประเดี๋ยวเดียวอารมณ์ก็คลายตัวจากการเจ็บปวดจนกระทั่งไม่ปวด นี่ที่พูดตอนนี้ก็เป็นการต้องการแนะนำท่าน ว่าการศึกษาในพระกรรมฐานนะถ้าเราใช้ตามหลักวิชา เราก็ต้องมาพูดกันว่าจริตมีอะไรบ้าง จริตของเราอย่างนี้เราต้องใช้อะไรเป็นเครื่องบังคับ ด้วยใช้อะไรเป็นเครื่องสนับสนุน เราต้องละนิวรณ์ห้า นี่เป็นหลักการ แต่ว่าผลในการปฏิบัติเราไม่รู้ไม่ชี้มันซะเลยก็ยังได้ มันจะมีจริตว่ายังไงก็ตามจริตอะไรก็ช่างนิวรณ์มันจะมีอะไรก็ช่าง ไม่สนใจมันซะเลย สนใจมันอย่างเดียวว่าคำภาวนาและการพิจารณาที่เราพอใจ เท่านี้แหละนิวรณ์มันก็หนีเตลิดเปิดเปิงไปเอง แล้วก็บรรดาจริตทั้งหลายก็ไม่ต้องมีความหมาย ใช้อารมณ์ให้มันจริงมันจังก่อนเจ็บไข้ไม่สบาย แต่ว่าเวลานั้นก่อนป่วยไข้ไม่สบายนะผมไม่เป็นเรื่องเลยครับ คำว่าไม่เป็นเรื่องก็หมายความจะไปทำสมาธิจนกระทั่งเก้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีจะนั่งขัดสมาธินั่งสมาธิ อะไรไม่มีผมไม่เคยมี เคยจำได้แต่เพียงว่าผมกลัวผีนี่ท่านแม่แต่บอกว่าพุทโธเนี่ยกันผีได้ท่านฉลาดสอน นี่ไม่ใช่หมายความว่าท่านเป็นแม่ผมแล้วก็ท่านยกย่องไม่ใช่อย่างนั้น แต่ท่านมีหลวงพ่อปานเป็นสปอนเซอร์ก็แนะนำท่าน หลวงพ่อปานท่านสอนมายังไงท่านก็ว่าไปอย่างนั้นแต่บอกพุทโธนี่กันผีได้ผีกลัวพุทโธอ้าว เวลาเราจะเดินไปไหนกลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีก็กลัวไอ้กลางวันก็ยังกลัว บางทีเทินเดินไปคนเดียวเนี่ยเข้าไปในสวนเข้าไปในทุ่งห่างบ้านไปนิดหน่อย เสียงอะไรแกรกๆก็กลัวผีก็ต้องภาวนาว่าพุทโธ ตอนนั้นเป็นการภาวนาพุทโธกันผี ตอนที่ป่วยหนักๆเป็นภาวนาเป็นการภาวนาพุทโธเพื่อให้โรคหาย ความมุ่งหมายไม่ได้คิดว่าจะไปสวรรค์จะไปนิพพาน ตรงนี้แหละท่านหลายต้องการให้ท่านจำไว้ ว่าท่านพอใจในกรรมฐานกองไหนที่ท่านรักที่สุด ที่สอนกันมา แหมผมอยากจะพูดว่าผมสอนแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง สอนกันมาซะจนไม่มีที่จะสอน ตำรับตำรามันก็ไม่มีที่สอนเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยก็สอนกันได้ที่สอนกันไปอย่างนั้นเพื่อความเข้าใจ แล้วก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายเลือกว่าตอนไหนได้ที่ท่านชอบใจ เลือกเอาตอนนั้นโดยเฉพาะเท่านี้พอ เอาอารมณ์จับเข้าไว้ให้มีการทรงตัวให้จิตทรงสมาธิ เมื่อยามที่ไม่ป่วยจิตจะมีความสุข อารมณ์ที่เป็นอกุศลจะเข้าไม่ถึง เวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายมันจะสามารถระงับทุกขเวทนาได้ เมื่อทุกขเวทนาระงับไปแล้วจิตใจมันก็เต็มไปด้วยความปลอดโปร่งจิตใจก็เต็มไปด้วยความชุ่มชื่น ตอนนี้อารมณ์ของสมาธิมันรวมตัว ถ้าอารมณ์เป็นอุปจารสมาธิ เราก็จะเห็นภาพที่ผ่องใส นั่นก็คือภาพของเทวดาบ้างภาพของพรหมบ้างภาพของพระบ้าง แต่เรื่องภาพนรกไม่เห็นแน่ เพราะว่าอารมณ์จิตถ้าเป็นกุศลเสียแล้วถึงแม้ว่าตอนก่อนเราจะเลวแสนเลวประการใดก็ตามที ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าจิตเตสังคิริเถทุกติปาติกังขา ถ้าจิตเศร้าหมองเราก็ไปอบายภูมิ จิตเตอสังคิริเถสุคติปาติกังขาถ้าติดจิตไม่เศร้าหมองมีอารมณ์ผ่องใส คืออารมณ์ใจของเราก่อกุศล ก็ไปสู่สุคติ นี้จิตเรามันดวงเดียว มันรับอารมณ์ได้อย่างเดียว ถ้าจิตรับอกุศลเข้ามาแล้วกุศลมันก็เข้าไม่ได้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าก่อนที่เราจะตายจะสร้างความดีขนาดไหนก็ตาม ถ้าอารมณ์อกุศลมันเข้าไปเกาะจิตเสียก่อนตายแล้วก็ตายไปในในระหว่างที่จิตเกาะในอารมณ์ที่เป็นอกุศล เราก็ไปสู่อบายภูมิ ดูตัวอย่างพระนางนวนางมณีกาเทวีมเหสีข้าพเจ้าประเสนทิโกศล เป็นคนดีแสนดีให้ทานเป็นอย่างมากมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมีความเคารพในสามีเป็นอย่างมาก แต่ว่าเวลาจะตายจิตไปเกาะอารมณ์ที่เกาะเท้าไปกระทบเท้าสามีเขานิดเดียว อารมณ์เศร้าหมอง ตายแล้วต้องไปตกไปในนรก แต่งตัวเป็นนางฟ้าสวยสดงดงามแต่ขาข้างฝาที่สะดุดเท้าสามีไปจุ่มอยู่ในนรกเจ็ดวันของมนุษย์ นี่เป็นเพราะอารมณ์เศร้าหมองเมื่อพ้นเจ็ดวันแล้วเธอก็ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นอนุว่าท่านทั้งหลาย เวลาที่ปฏิบัติไปกรรมฐาน เราไม่ต้องใช้อารมณ์มากก็ได้ ไม่ต้องไปนั่งดูว่าเวลานี้มันมีจริตอะไร และก็นิวรณ์อะไรมันมีแค่ไหนช่างมันไม่ต้องสนใจ ฝากใจไว้เฉพาะแต่คำภาวนาและการพิจารณาในด้านสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียว มุ่งจิตจับอย่างนั้นให้ตรงเอากันแบบจริงจัง วิธีแบบจริงจังนี้ไม่ใช่นั่งไม่หายใจ จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ให้อารมณ์มันจับไว้โดยเฉพาะ จะไปไหนมาไหนอารมณ์จับไว้แบบสบายๆไม่ใช่ไปเครียดไอ้แบบเครียดนี่ผมไม่เห็นด้วยนะ ผมไม่เคยปฏิบัติเครียดกับใครเขา ใช้มัชฌิมาปฏิปทาใช้อารมณ์แบบอารมณ์แบบสบายๆให้ทรงอารมณ์ไม่อย่างใดอย่างหนึ่ง นี่สามารถจะบรรเทาหรือทำลายทุกขเวทนาให้พินาศไปได้โดยเราไม่ยอมเสวยทุกขเวทนาเลยในขณะนั้น และอีกจุดหนึ่งที่ผมเคยวินิจฉัยอยู่เสมอ ว่าตามแบบท่านบอกว่าคนจะได้มโนมยิทธิก็ดีจะได้ทิพยญาณก็ดี ต้องใช้กสิณกองนั้นใช้กสิณกองนี้ แต่เนื้อแท้จริงๆในปัจจุบันนี้แม้แต่เด็กอายุแปดขวบเจ็ดขวบสิบขวบ สามารถได้ทิพยญาณแบบแจ่มใสโดยไม่ต้องตั้งท่าตั้งทาง เธอไม่ได้ทำกสงกสิณเขาให้ภาวนาว่าพุทโธก็ภาวนาไป จึงกระทั่งกระทั่งได้มโนมยิทธิก็มีเด็กผู้หญิงเจ็ดขวบในปีนี้มาพบกัน เธอภาวนาเพียงแค่พุทโธได้สี่ห้านาทีเธอก็ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเด็กไม่มีนิวรณ์ อารมณ์ที่จะต้องฆ่านิวรณ์ไม่มี คือเด็กไม่มีกังวลจะมีกินไม่มีกินเธอไม่รู้คิดว่ามันมีกินเสียเลย จะมีใช้หรือไม่มีใช้เธอก็ไม่รู้คิดว่ามันมีใช้เลยเพราะผลที่เพิ่งได้มาจากบิดามารดา ฉะนั้นการภาวนาของเธอว่าพุทโธจึงมีผลได้มโนมยิทธิในเด็กผู้หญิง สามารถถอดอธิสมาในกายไปในภพต่างๆได้ตามอัธยาศัย ในการไปนี่ก็คือไปจับจุดเอาพระองค์หนึ่งองค์ใด มีพระอยู่หนึ่งองค์พาเที่ยวไปในที่ต่างๆ พูดถึงตอนนี้ ผมก็รู้สึกเสียดายวิชามโนมยิทธิ และในปีสอนเก้าสอนคนไม่ได้เยอะได้ง่ายๆแต่ต่อมาภายหลังนี่รู้สึกว่าทำสอนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ ถ้าวิชานี้แต่ใครสามารถจะทำได้ซึ่งเป็นวิชาลัดผมก็จะดีใจมากแต่เวลานี้ผมก็ไม่สอนแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรมันเหนื่อย มันเหนื่อยทั้งกายทั้งคุมกับทุกคนดีไม่ดีก็แหมมันก็แย่เหมือนกัน เสียดายวิชาความรู้ที่พยายามหามา ตอนนี้ก็ยังเหลือวิชาความรู้อีกนิดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นมโนวิธิพิเศษเหมือนกัน แต่นี้เวลาเรียนต้องมีเพื่อนเรียน เพราะว่าถ้าในกอจะไปในขอก็เป็นครู ในขอจะไปในกอก็ต้องเป็นครู เนี่ยเรียนหลายๆคนก็ได้แต่ว่ามันไม่สนุก เพราะว่าถ้าทำได้แล้วพอจะไปได้ เวลานั่งภาวนาอยู่อย่างนั้นพอจะไปได้ตัวก็ล้มลง ล้มลงเหมือนคนหลับ แล้วก็ไปได้ตามที่จิตตั้งตั้งใจไว้เดิม นี่มันก็ดีสู้แบบก่อนไม่ได้แบบก่อนพูดกันได้ไปถึงไหนแล้วพบอะไรแล้วคนข้างๆคุยได้ แต่ว่าวิชาหลังนี่มันเหมือนกับคนหลับไปซึ่งคนอื่นรับทราบไม่ได้ แต่ก็จะลองลองดู จะลองลองดูสักหน่อยเพราะมันไม่เหนื่อย ถ้ามีโอกาสมีท่านลองถ้าทำได้ก็เกิดประโยชน์ใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยผมต้องการให้ท่านไปเห็นเองได้ด้วย ผมไม่อยากจะมานั่งจำจี้จำชัย บอกไอ้นนมีอย่างโน้นนี่มีอย่างนี้ผมก็แย่อยู่คนเดียวท่านก็ไปไม่ได้ และบริสุทธิ์ก็ต้องนั่งสงสัยผมไม่ต้องการให้ท่านสงสัย อันนี้ไว้โอกาสหลัง นี้เรามาดูกันต่อไปว่าอารมณ์ของผมหลังจากที่ตายไปแล้วครั้งแรก ผมก็สามารถจะใช้มโนมยิทธินี่ผมใช้อะไร ตอนนี้ผมมาสรุปให้ท่านคิดให้ฟังให้ฟัง ว่าผมใช้อะไรมโนมยิทธิผมก็ว่าพุทโธอย่างเดียว เพราะว่าคุณลุงผู้นั้นท่านบอกว่าหนูถ้าอยากจะมาหาลุงเมื่อไหร่ หนูก็ภาวนาว่าให้ภาวนาว่าพุทโธจิตถึงจุดนั้น ท่านไม่ได้บอกว่าจิตถึงฌานสมาบัติ บอกว่าถ้าอารมณ์จิตถึงจุดนั้นแล้วหนูจะมาได้ทันที นี่เพราะอาศัยว่าจิตเคยท่องเที่ยวไปแล้ว ความเชื่อมั่นมีอยู่ว่าที่นั้นมีจริงถ้าอารมณ์ถึงจุดนั้นมันก็เป็นของไม่ยาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมีอารมณ์รัก คือรักสิ่งนั้นว่าเราเคยไปแล้วและอยากจะไปหาท่านลุง เวลาจะไปผมทำยังไงรู้ไหมผมก็นอนส่งเดช ผมไม่นั่งไม่นั่งกับใครเขาหรอกไอ้นั่งสมาธินั่งพระเพียรนั่งกัตมาทำไมเอา เขาไม่ได้เรียนมานี่ นอนสบายดีนอนไปลมมันตรงจับคำว่าพุทโธ ระยะแรกๆก็ใช้เวลาสักสองสามนาทีก็ไปได้ แต่ต่อมาไปสักครั้งสองครั้งคราวนี้พอนึกปั๊บไปเลยจิตมันมีการคล่องตัวที่เรียกกันว่านวสี ไอ้การคล่องตัวนึกเมื่อมาไรไปถึงท่านลงทันที นี่เป็นอันว่าผมคิดว่าที่ท่านสอนว่าต้องใช้กสิณอย่างนั้นอย่างนี้ในวิสุทธิมรรค ท่านใช้คำว่าอาธิกะบุคคล หมายความคนที่เริ่มต้นที่จะพึงปฏิบัติ ต้องใช้กสิณกองนั้นกองนี้แต่นี้คนที่ทำอย่างนั้นไม่ใช่เริ่มต้นนี่อย่างผมภาวนามาตั้งแต่เด็กไม่ใช่เริ่มต้น คือท่านนี้ก็หมายถึงว่าถ้าอารมณ์สมาธิเราเข้าถึงจุดนั้น จะใช้กสิณหรือไม่ใช้กสิณก็ตาม นี่เด็กสองสามคนที่ผมบอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาไหนเด็กผู้ชายเจ็ดขวบหนึ่งคน แล้วก็สิบขวบหนึ่งคนสองคนพี่น้อง ได้ทั้งทิพยคุยานและมโนมยิทธิเธอก็ภาวนาว่าพุทโธ เด็กผู้หญิง อายุเจ็ดปีนั่นก็ภาวนาว่าพุทโธ ก็เลย ผมเองมีความเข้าใจมานานแล้วว่าเรื่องใช้ทิพยคุยานก็ดีมโนมยิทธิก็ดี จะใช้อะไรก็ได้ถ้าสามารถควบคุมกำลังใจให้เข้าถึงสมาธิจุดนั้นถ้าเข้าถึงจุดสามารถทำได้ ถ้าสามารถไปได้นี่จุดหนึ่ง ที่ต้องการสรุปเพื่อเป็นการแนะนำท่าน ว่าถ้าจะเอาอะไรก็เอากันจริงๆจังๆอย่าสักแต่เพียงว่าทำ นี่สำหรับเมื่อผมไปได้แล้วอย่างนั้นความจริงฌานโลกีเนี่ยเรามารู้กันตอนเป็นพระ ฌานโลกีนี่จะว่าดีก็ไม่เชิงนะครับ หลังจากนั้นแล้วเมื่อความเป็นหนุ่มเกิดขึ้นทั้งทั้งที่ผมไปเที่ยวนรกอยู่ได้เสมอๆผมก็ยังสร้างความระยำอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่อารมณ์ของพระอริยเจ้า ถ้าเป็นพระอริยเจ้าแล้วเขาไม่สร้างความระยำอย่างไปช่วยตำรวจประหัตประหารฆ่าคนร้าย และนอกจากนั้นสิ่งที่ บรรดาท่านแม่ก็ดีท่านยายก็ดีที่คิดว่าผมคงจะไม่ไม่มีโอกาสบวชกับเขา ก็คือตัวที่เรื่องเรื่องที่ผู้หญิงก็มีความเมตตามาก บรรดาท่านทั้งหลายท่านสตรีท่านจะมีความเมตตาปราณีจริงๆคือเรื่องคนรักนี่ไม่ได้จนเลยสมัยนั้น ไอ้เรื่องคนรักไม่จนนี่มันเป็นโทษกาเม ตอนนี้ที่มันก็จอมจอมชั่วเหมือนกัน เนื่องจากเราจะเห็นได้ว่าเรื่องฌานโลกีถ้าว่าถึงแม้เราจะทรงได้ดีขนาดไหนก็ตาม เมื่ออารมณ์มันปลดจากฌานแล้วมันก็สามารถจะน้อมนำเอาสิ่งที่เป็นอกุศลมาใช้ได้อีกจะสามารถจะทำตนให้ลงนรกก็ได้ นั่นทั้งทั้งที่ไปดูนรกมาเกือบทุกวันนะยังสามารถสร้างความชั่วได้ ตอนนี้ก็อยากจะเตือนท่านทั้งหลาย ว่าท่านทั้งหลายจงอย่าหลงไหลเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชให้มากนัก อย่าปรารถนาความวิเศษในเรื่องฌานโลกี เพราะว่ามันหนีนรกไปพ้นมันยังสร้างความชั่วอยู่ ถ้าเรามีความปรารถนาดีจริงๆก็ควรจะมุ่งเข้าไปตัดสังโยชน์สามประการท่านมันใช้เวลาน้อยกว่า ดีกว่า ดีกว่าด้วยคือสามารถตัดสังโยชน์สามประการได้อบายภูมิทั้งหมดบาปกรรมใดๆที่เราทำมาแล้วมันก็สลายตัว ตอนนี้สำหรับฌานโลกีนี่มันได้ขนาดนั้นยังมาสร้างบาปเยงเยงเยง แต่ถ้าว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกเวลาที่ควบคุมกำลังจิตจะใช้ขึ้นมาอะไรมันก็ใช้ได้ทันที นี่เป็นอันว่าเวลาที่จะใช้อารมณ์เนี่ยมันมีความเข้มแข็ง จะมีความชินมีการคล่องตัวสามารถทำลายทำลายนิวรณ์ที่จะมากั้น อารมณ์ที่จะไม่ทำให้จิตไม่เข้าไปสู่ฌานนิวรณ์ไม่สามารถจะมาได้นี่มันใช้ได้เฉพาะกิจ เป็นอันว่าผลดีน้อยไปอะไรสำหรับวันนี้ การสรุปวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามาหมดแล้วพรุ่งนี้ฟังกันใหม่